เรียกกี่ที่ยังเนี่ย
มันทำถ่ายมันมาเอาข้างมันใส่นี่
นั่นแหละส้มตาคือมันหยอก
ที่มันกินน้ำผมเลย ชอบกินน้ำ
นี่ตา
บ่มีส่วนที่จะไปอิจฉาผู้ใดครับ
ไก่
แต่ว่าผมมองว่าคือสิ่งที่มันถูกต้องมันใช่ไง
มันหากินอย่างนี้หลาย
สิ่งที่มันควร
นั่นแหละหากินยากเว้ย
บ่มีอะไร คือแต่มีอยู่ทางไงคือขักเนาะ
โอ้ย
เปิดย่ำนี่เนาะ
มาละ
คนกลับบ้าน
สามร้อยยี่สิบบาทครับ
โอ้ไว้ถือแค่
ขอบคุณเอื้อยพี่รองสวัสดีครับ
สามร้อยยี่สิบ โอ้ยขอบคุณขอบคุณ
ผมบ่มีลบคลิป
หลายที่ทำบุญอยู่
ซั้นคลิปคืออะไรที่เป็นข้อมูล ผมบ่มีลบคลิปครับ รับผิดชอบทุกคำพูด
แหกมันให้บ่ต้องฟ้อน
ครับขอบคุณครับ
ครับ ลำรวยลำรวย ขายลำรวย
ความจริงครับ
รวยแล้วยังกลับไปอยู่บ้าน
ถ้าคนเฮ็ดบ่ดี คิดบ่ดีต่อครอบครัว ต่อพ่อต่อแม่ มันสิเจริญได้จั่งใด ผมถาม แล้วทุกวันนี้ผมทำไมมีชีวิตที่ดีขึ้น ทำไมผมเจริญขึ้น
อ่าอ่า แต่งตัวแปลกๆโม่เลย
เจ้าใส่เสียกักแน่
เออหันบ่ใส่เสียกักบ่
ถ้าผมคิดบ่ดีให้มันถอยไปเลยครับ อา แต่มันทำไมมีแต่ดีขึ้น ดีขึ้นดีขึ้น
มีโรงงานเดียว ลูกฝรั่ง
เพราะเราไม่มีสิ่งที่อิหยังมา มา มาบังตาแหม กิเลสบ่ได้มาบังตา ตัณหาบ่ได้มาบังใจ ความอยากได้
ใจเนี่ย
มันบ่ได้เข้ามาครอบงำเฮ็ดให้เราต้องมามองถึง ตรงนี้มากกว่า ผมสิมองถึงผลงานไว้ก่อน อิหยังก็ตามแต่แม้กระทั่งการทำยูทง YouTube ก็ต้องผลงานก็ต้องมาก่อน เงินมันสิมาทีหลังเอง ความดัง ชื่อเสียง เงินทองมาทีหลัง ฟ้าอาจสิส่งมาคนที่คิดดีทำดี ในวันที่ผมมัวหมอง ในวันที่ ผมมืดมนครับ มี เอฟ ซี
โทรศัพท์ผม
มี เอฟ ซี ที่ประคองพยุง จากย้อนขึ้นไปจากไม่มีเวที จากไม่มีนางเอก ไม่มีนางเอกใหญ่ ไม่มีนางเอก พู้น อันเขายังว่าเป็นโลโก้ของวงพู้น
เก้าเก้า
อา แต่ทุกวันนี้สาวน้อยยิ่งใหญ่กว่าเดิมอะแข็งแรงกว่าเดิมอะอ่าผมแข็งแกร่งกว่าเดิมวงแข็งแกร่งวงมีชื่อเสียงกว่าเดิมดังกว่าเดิมขึ้นมาอีกเป็นไงล่ะ
โอ้ยเป็นจังบุญได้
โอ้ไทยรูป
ครับผมขออนุญาตถ่ายรูปเลยนะครับเด้อหลายปีดีดักแหละ
เออ ฟ้าส่งมาไหม ส่งมาจบแบบเท่ๆ
เออให้โชคให้หมาน
ทั้งที่ว่าผมบ่อยากร้องเพลงนี้ผมบ่แม่นศิลปินผมบ่อยากดันเจ้าของผมเป็นผู้บริหารแล้วผมปั้นนักร้องบ่ต้องมึงแหละร้องก็ทำให้มีชื่อเสียงจากเขาหูอยู่แล้วว่าเขาเสียงอ้ายผมเสียงคือขี้นี่เด้ผมรู้เจ้าของดี
ร่ำรวยร่ำรวย
โทรศัพท์ไปใส่เอามาเร็ว
ผมบ่ได้มาสายนักร้องล้านเปอร์เซ็นต์จนทำให้จบแบบที่ต่อยอดมา วงที่มีวิกฤตจบแบบที่ขึ้นมาอุ้มสู้วงครับแล้วมาต่ออยู่เบื้องบนทรงอุ๋งอิ๋งมากครับ
ยิ้มได้เริ่มยิ้มหมอนะครู
ดังกว่าคนที่ออกไปอีกสองเท่าสามเท่าผมสัมผัสหน้าเวทีได้ครับ
มาส่งความ
ไม่ใช่ว่าคนที่ออกไปไม่ดีนะอันนี้เราพูดถึงว่าความเป็นจริงของสาวน้อยเพลงที่ผมอยู่กับวงที่ผมไปใส่บ่ได้ที่ผมต้องอยู่นี่
โอ้ย
ผมไม่อยากบอกว่าถ้าผมไปตั้งวงใหม่ล่ะ
คือว่านัด
ผมทำได้ไหม
หาทุ่ม
ผมไม่อยากบอกแบบนั้นผมบ่ได้เป็นบ่ได้คิดว่ากูแน่กูเจ๊งปานนั้น
ตามสัญญาเลยเนาะ
แต่ว่าด้วยคำว่าพ่อแม่นี่สร้างมาเนี่ยในคำว่าสาวน้อยเพชรแพงแล้วผมไม่ได้เกเรไหมผมไม่ได้คิดที่ไปไสไหมผมหามาใส่วงตั้งแต่ผมอายุน้อยๆอ่ะตั้งแต่หาเงินได้มสามมสี่ไปร้องเพลงร้านอาหารอ่าหยุดเทอมบินไปฮ่องกงไปหาเงินมาใส่วงตลอดเฮ็ดเพื่อวงเฮ็ดเพื่อองค์กรตลอดมันบ่ได้ดีเท่ามื้อนี้มันสิเป็นไปได้จั่งใดแล้วบริสุทธิ์ใจต่างหาก
เอาเดี๋ยวนึง
มันไม่แปลกหรอกอีกมุมหนึ่งที่ผมสำเร็จผมให้มาเท่าไหร่ผม support มา
แต่กูคิดว่าแปลคนเที่ยงเขาเลย
หรือผมเพิ่งมาผิดตอนนี้อ่ะผมรวยเนี่ยบ่ผมผมเลยผิดนี่บ่
บ่มักผมมาเรื่องเราต้องโทรศัพท์มัน
คำว่าผมรวยแล้วผมผิดนี่ตอนนี้เหรอ
ถ้าบ่ให้จะเสียแพ้ไอ้โอ้ผมเมย์ก็มันละ
หรือหลายๆคนมองว่าผมรวยแล้วผมผิดเหรอผมคนทำงานทำงานตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อตเวลานอนเวลาใดวะหลับแล้วจั่งสิรู้ว่าตื่นบ่ตื่นนี่ก็ยังบ่รู้คือกันด้วยว่าเอางานไม่ใช่ว่าไม่สนใจเรื่องอื่นนะครับครอบครัวสนใจอยู่เดะครับแต่งานล่ะครับหลายคนที่มาฝากปากท้องไว้กับผมล่ะสิ่งที่เราดูแลล่ะความจนมันน่ากลัวครับผมก็ส่งเสียครอบครัวเดะครับ ไม่ได้ ลูกท้าลูกทีมอะ ผมบล็อกช่องไปแล้วเด้ครับ กติกามันมีเด้ครับ จะมาฟาดฟันใช้ลำเพลิน Official มาฟาดฟัน
อิ่มโอ้ยเสียดายอยู่
มันบ่
ไม่ถูกต้องนี่
อิ่มเยอะ
เบาปากกันยัง
โอ้ อิ่มแล้วครับ
ไอ้เจ้ากินจนบ่อยากแล้วจะไป
มันเฮ็ดที่แรกก็สิเมียนแม่นแล้ว
จะมาให้ร้ายผู้นั้นผู้นี้ ลูกทีมไม่ได้นะครับ
จ้างสองหมื่นน่ะกินบ่ได้เดะเดี๋ยวนี้ เตรียมแล้ว
คันอิ่มเราก็อยากว่าติ
เก็บสติกแล้วเนาะ
แต่คนอีสานเขาหลายบ่ซอย
อิ่มแล้วบ่อยากนอนหลับแล้วบ่อยาก
แม่นมัด
เออ
มันจะว่าใช่หรอกแต่บิ๊กซี่
ผมบ่ได้เก่งดอก แต่ว่าชีวิตผมมาแบบนี้ไหม ชีวิตผมมาแบบนี้ไหม
ตั้งแต่นี้ฮอด พุ่นล่ะก็แม่นอีหลีอยู่ซุหม้องคนบ้านเรา
แล้วก็เทาเราเดินทางสายกลาง
คนบ้านเราอยู่ซุหม้องอีหลีเดะ
ทำงานทำงาน
อีหลีอยู่เมืองนอกนี่สวีเดนผมไปมีแต่คนอีสานเว้ากัน
ซัปพอร์ตครอบครัว หรือผมเพิ่งกลายเป็นคนบ่ดีแบบนี้ติวะ
หลาย
หรือเรารวยแล้วเรากลายเป็นคนไม่ดี
แต่อยู่พุ่นนี่
เข้ามารวยนี่บอกกลายเป็นคนบ่ดี
ยิงไผยิงมันเดี๋ยวบัดนี้บ่เว้ากันเดะไปอยู่พุ่น
วลีนี้เป็นวลีที่แบบ ผมยกมือใส่ศอกอี แต่ว่าอีกมุมหนึ่งนี่
ผมมาหลายคนเลยไม่ใช่ผิด
หลายซอย
อะ สาวน้อยรวยแล้วน้องโจรวยแล้ว
นี่ล่ะอยู่บ้าน ผมให้เด็กน้อยลูกน้องขายจั่งซี้ล่ะ
บ่ต้อง เหมือนผมไม่ต้องการความอบอุ่นเลยเหรอ
อยู่ในเมืองขอนแก่น
เหมือนชีวิตผมนี่ ผมบ่ต้องการหยังเลยเหรอ มีแต่มองว่าผมรวยแล้วบ่
สิเปิดนี่ล่ะวันที่ยี่สิบนี่ล่ะเฮ็ดร้านได้สามเดือนแล้วมัน
มีแต่มองว่าผม สาวน้อย
เฮ็ด ติด เออมันติดที่ว่าการอำเภอ
เออเออมันก็ได้อยู่แล้วครับขายกับเขา
ได้บ้านหลวงเลย เลยต่อเติมเฮ็ดโต๊ะเก้าอี้เฮ็ดไอ้โซน ผม เออขายเน้นส้มตำ